วันนี้เบาหวิวมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่ได้พบเจอมากับตัวเองเมื่อประมาณสัก9 ปีที่ผ่านมามาพร้อมกับเรื่องมากับน้ำครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่5กับสายของคุณเบาหวิวกันเลยครับสวัสดีครับเบาหวิว
สวัสดีครับ
สบายดีนะทำไมเสียงอ่อยอย่างนั้นล่ะง่วงเหรอ
เพิ่งตื่นครับ
โอ้ย โดนเจ๊หวีปลุก
หลับรอ
โดนเจ๊หวีปลุกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
เจ๊หวีใจร้ายไปปลุกเบาหวิว
ได้ยินดีครับยินดีครับ
นะเบาหวิวสบายดีนะ
สวัสดีครับ
นะฮะแล้วก็อากาศที่ระยองช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ฝนตกเกือบทุกวันเลยครับ
ตกมากไปมันก็ไม่ดีเนาะ
ใช่มันตกเรื่อยๆตกทั้งวันเลยอย่างเงี้ยครับ
นะครับไอ้ครั้นไม่ตกเลยมันก็ร้อนเหลือเกิน
ใช่ครับ
หาความพอดียากฮะ
ทุกวันเลยครับ
นะฮะมาเบาหวิวมาว่ากันถึงเรื่องนี้เรื่องที่ เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อ9 ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับสมัยยังเป็น
มากับน้ำ
ใช่ครับ ก็เอาเลยเลยเนาะเอาเลยนะครับเนาะ
ได้เลยได้เลย
ได้ คือเรื่องเนี้ยครับมันเกิดขึ้นนานแล้ว ผมอยู่ไม่แน่ใจว่า9 ปีหรือ10 กว่าปีนะครับเพราะว่าในสมัยนั้นเป็นช่วง
ครับ
น่าจะจบม.6 ใหม่ๆประมาณนี้ครับก็น่าจะหลายปีแล้วเหมือนกันครับ
ครับ
อายุอยู่ประมาณสัก19 20
ครับ
อันเนี้ยวัยรุ่นอยู่ ก็ช่วงนั้น ก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยเป็นคนแบบว่าติดเพื่อน
อืม
ครับไป ชอบไปตกปลากันที่ปลายสะพานแถวบ้านนะครับ
ครับ
ที่คือปลายสะพานเนี่ยต้องบอกว่าสภาพของสะพานก่อนว่าสะพาน มันเป็นสะพานปลานะครับก็คือว่ามันจะยืดออกไปจากฝ่ายชายฝั่งเนี่ยเหมือนกับให้เรือจอดอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แล้วช่วงนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีเรือจอดก็คือว่ามันเป็นช่วงที่ เดือนมืดนะครับคือเรือเขาจะออกไปหาปลาไปออกไปหาหมึกหาปลากัน
ครับ
สะพานก็จะโล่งเลยไม่ค่อยมีเรือจอดเนี่ย เราอยู่ก็จะ คือเพื่อนๆเขาก็จะไปเหมือนนัดไปนั่งกินเบียร์กันแล้วก็ตกปลากันไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบาบูจะเป็นคนที่ไม่ได้สันทัดเรื่องตกปลาเลยเบ็ดอะไรประมาณนี้หรอกแต่ว่าเป็นคนที่ติดเพื่อนไง
อืม ครับ
แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรด้วยก็เลยไปนั่งกับเขา
อืม
เราก็ เลยอาศัยว่าเราจะได้เข้ากลุ่มเขาอะไรประมาณนี้เราก็ต้องไปหาคันเบ็ดของเรา
ครับ
เพื่อนก็บอกว่าเอาคันเบ็ดง่ายๆก็แล้วกันก็เอากระป๋องนะครับ เอาเป็นประมาณขวด M150 อะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
แล้วก็ เอาพันเอ็นไว้
ครับ
แล้วก็หย่อนแล้วก็ต่อสายเอ็นไว้ก็หย่อนลงไปในรูคือมันจะเป็น รูน้ำทิ้งครับมันไม่ใช่เป็นแบบว่า
อืม
สามารถที่หย่อนเบ็ดลงไปแล้วก็ตั้งขวดไว้เวลาปลามันมาตอดมันก็ขวดมันก็จะล้มอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เราก็ใช้เบ็ดอะไรง่ายๆ สักพักหนึ่งเพื่อนคนก็บอกว่า เอางี้ไหม มันมีเรือ
อืม
ลำเล็กเรือลำกลางครับของญาติเขาเนี่ย เราเอาเรือไปตกหมึกกันไหมช่วงนี้มันเดือนมืดพอดีหมึกแล้วก็เอาไฟไปดวงนึงก็ไปล่อหมึกกัน
ครับ
เหมือนกับหมึกมันก็จะมาเล่นไฟเราก็เอาไปช้อนหมึกกินกันอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยไปสิว่างๆช่วงนั้นน่าจะมาสักเกือบเที่ยงคืนได้แล้วครับ น่าจะไม่ผิดน่าจะเที่ยงคืนน่าจะเที่ยงคืนแล้วแหละดึกแล้วแหละ
ครับ
เราก็เลยจะอ่ะแล้วไปกันก็ไปกันทั้งหมด4คน เราก็เลยเอากระป๋องของเราไปด้วยอุปกรณ์ของเรานี่แหละไป
อืม
ก็เป็นขวด ของเราไป2กระป๋องแล้วก็เตรียมของเรา มีกระป๋องเป็นกระป๋องเป๊ปซี่กับกระป๋อง M100 ไปด้วยแล้วก็เตรียมของเราไปคันเบ็ดของเราก็ขึ้นเรือไป
อืม
เรือมันก็จะสภาพเรือมันจะเป็นไม่ใช่มันเป็นเรือประมงเล็กอะครับ
ครับ
ที่มันจะมีเก๋งเฉพาะนั่งได้เฉพาะคนขับเรือ แล้วคนที่ติดตามไปก็จะไปนั่งรอบเรือประมาณนี้มันเรือไม่ใหญ่มาก
อืม
ถ้าจุคนเต็มๆได้ก็อยู่ประมาณสัก ไม่เกิน6คน
ครับ
ประมาณนี้ครับเราก็เลยนั่งกันไป ประมาณออกไปประมาณสักเลยกลางร่องน้ำร่องเรือครับก็กลางทะเลแหละ
อืม
ก็ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเดือนมืดมืดแบบ มืดสนิทอะ
ครับ
แจ็คนึกออกไหมว่าเดือนมืดคือท้องทะเลมันก็มืด
มืดตึบ
คือ แต่คือบรรยากาศมันดีตรงที่ว่า เราซึ่งบ๊อบอยู่เนี่ยติดเสม็ดใช่ไหม
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดเรามองไปฝั่งหนึ่งก็จะเห็นแสงสีเสียงของเกาะเสม็ด
ครับ
ซึ่งเขาก็ยังเที่ยวกันอยู่แล้วก็มองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฝั่งแผ่นดินใหญ่คือฝั่งบ้านเพ
ครับ
แล้วก็ออกล่องไป เพื่อนเพื่อนเขาก็เอาคันเบ็ดตกปลาก็จอดเรือตรงเนี้ยทอดสมอแล้วก็ตกปลากัน
อืม
แล้วก็ตกปลาไปเรื่อยบาวิวก็เริ่มตั้งขวดน้ำ
ครับ
ของบาวิวนะตั้งไว้ตรงประมาณขอบเรือครับ ก็คือว่าเลยขอบเรือมาหน่อยก็ด้านในเนาะ
อืม
ถ้าเวลาปลามันตอดขวดน้ำมันล้ม
ครับ
เราก็จะได้ดึงเบ็ดขึ้นมาได้ เราก็นั่งตกกันไปสักพักเป็นชั่วโมงอ่ะ ไม่มีปลากินเหยื่อเลยสักอันเดียว
อืม อืม
จนกระทั่ง เพื่อนเนี่ยพอคุยสักพักนึงเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยกูวันนี้พลาดซะแล้ว
ครับ
ไม่มีปลาแล้วอะไรอย่างเงี้ย พูดจะไม่ทันขาดคำเลยกระป๋องน้ำมันหล่น
อืม
ก็คือปลามันตอด
อืม
แล้วเราก็รีบไปดึง สาวขึ้นมา
ครับ
สาวสาวสาว สาวไปสาวมาโอ๊ยปลามันเหมือนมันแฝงอ่ะ
อ่า
เหมือนปลามันตอดเบ็ดแล้วมันตัวใหญ่อ่ะ
ครับ
แล้วก็สาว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 ไปมาพอสาวไปขึ้นมาเป็นถุงเท้า
อ่า
เป็นถุงเท้าแล้วก็โอ๊ย ตายแล้ววันนี้ต้องใส่ได้ปลาตีนแน่เลย
ครับคือ
ไม่ได้กินละว่างี้
เบ็ดที่มันได้ขึ้นมาเนี่ยมันไปเกี่ยวเอาถุงเท้า
ไปเกี่ยวถุงเท้ามา
เออเออเออ
เราก็หยิบถุงเท้ามันขึ้นมาบน เรืออะไรเงี้ยยังดีว่าได้ถุงเท้าใส่อะไรเงี้ยแต่ก็หย่อนลงไปใหม่
อืม
พอสักพักหนึ่ง คราวนี้เบ็ดของเพื่อนน่ะมันก็ติด
ครับ
มันก็เลยก็สาวอีกสาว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 ไปแต่ก็เป็นคันเบ็ดที่มืออาชีพนะครับไม่ใช่เป็นกระป๋องนะ
อืมอืม
เขาก็สาวสาวสาวมาเป็นถุงเท้าเหมือนกันแต่มันเป็นข้างเดียวกัน
อืม ครับ
ซึ่งเราก็ มันแปลกว่ะ
อ่า
มันหรือว่าเรือรองเท้าอะไรมันมาตกใส่
ครับ
ทะเลกว้างขวางมากทำไมมันได้รองเท้าเหมือนกันมาทั้งคู่เลยเป็นคู่เลยอย่างเงี้ย
อ่าถุงเท้า อ่าอ่าอ่า
มันก็เป็นเรื่องที่มัน เราคิดอยู่ในหัวใจของเราในสมัยยังเด็กวัยรุ่นแต่เราไม่ได้คิดเรื่องอะไรอย่างนั้นนะ
ครับ
เราก็คิดสักพักหนึ่งนั่งสักพักหนึ่ง ได้มาเป็นคู่แล้วคราวนี้มึงจะคิดในใจอย่างนี้คุยกับเพื่อนนะเป็นภาษาวัยรุ่นนะ
อืม
ได้เป็นคู่แล้ว เสียสักพักคงจะได้มาเป็นเสื้อเป็นกางเกงอะ
ครับ
อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็นั่งไปสักพักหนึ่งตกไป ก็หย่อนเบ็ดลงไปคราวนี้ กระป๋องของเบาหวิวอะครับที่มันเป็นขวดแก้วอะ
ครับ
คราวนี้มันหล่นแล้วมันหล่นไปในน้ำเลย
อ่า
อ้าว เกมเลยคราวนี้
ครับ
ขวดแก้วพอน้ำมันเต็มแล้วมันก็จมลงไปในน้ำอะครับมันก็จมลงไป
อ่า
พอจมลงไปได้ คันเบ็ดอีกคันหนึ่งมันก็ตก ตอดเบ็ดอีกคราวนี้สาวอยู่พังสาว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 มา
อืม
ได้กางเกงจริงๆ
ก็เฮ้ย
เป็นกางเกงแบบว่าเคยเห็นกางเกงขาก๊วยขาสั้นไหม
<laughs> เออ ครับ
จะ
ครับ
ไม่กางเกงจีนขาสั้นอ่ะ
อ่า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 
สีน้ำตาลอ่ะน้ำตาลอ่อนๆ
ครับ
แล้วบอก เพื่อนบอกว่าบอวิว ปากแกในพระร่วงจริงไม่ได้กางเกงมันจริงนะเนี่ยว่า
อ่า
พี่ทิ้งไปเถอะกางเกงอ่ะ
ครับ
เก็บไว้ทำไมซึ่งในใจเราเริ่มคิดแล้วว่า มันเริ่มแปลกๆแล้วว่ะ
อ่า
ไม่เอาขึ้นเรือดีกว่าเดี๋ยวพี่เราโยนทิ้งไปดีกว่าไม่เอาละแต่ถุงเท้ายังเก็บไว้ถุงเท้าคือเราก็ลืมถุงเท้าไปสักพักหนึ่งอะ ประมาณเกือบตี 2ได้
อ่า
เราก็บอกเฮ้ยกลับเถอะอะไรเงี้ยมันก็เริ่ม ไปเสม็ดเขาก็เริ่มปิดกันแล้วอะแล้วก็
ครับ
ไฟฝั่งมันก็เริ่มปิดมันก็ยิ่งมืดสนิทไปเลยแล้วก็นี่มันเหลือไฟดวงเดียวที่มันอยู่ในเรือเราอะครับ
อืม
มันเป็นไฟดวงเดียวแล้วซึ่งไฟออกเรือหาหมึกเนี่ยมันเป็นไฟสีเขียวพี่แจ็คนึกภาพออกไหมมันไม่ใช่เป็นไฟสีขาวอ่ะมันเป็นไฟสีเขียว
ครับ ครับ
ซึ่งท้องทะเลมันก็ดูเขียวไปหมดแล้วมันดูวังเวงมากเลย
อ่าอ่า
มันดูแบบขนลุกอ่ะเราก็รู้สึกแบบใจไม่ดีแล้วเรานั่ง หันหลังอ่ะให้หัวเรือใช่ไหมเรานั่งหันหน้าไปทางเพื่อน เราก็ สักพักเราก็รู้สึกหันไปมองน้ำ
ครับ
พี่แจ็คเชื่อไหม มันแปลกตรงที่ว่าเราตกใจเลย
อ่า
ขวดน้ำอ่ะไอ้ขวดคันเบ็ดของเราที่มันเป็นขวด
อ่า
M150 อ่ะ มันบุ้มมาจากน้ำอ่ะ
ครับ
มันลอยบุ้มขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
เหมือนมันทะลึ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
มันถลงขึ้นมาจากน้ำอ่ะ
เออเออ
แล้วก็เฮ้ย กูเจอเบ็ดแล้วเว้ยเลยคิดในใจเงี้ย
อ่า
แล้วก็หยิบมันขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็สาวขึ้นมา ชิแจ๊คเชื่อไหมว่ามันเป็นกางเกงตัวเดิมอ่ะมันติดมากับอีเบ็ดคันนี้
เฮ้ย
กระป๋องน้ำอ่ะ
ไอ้กางเกงขาสั้นตัวนั้นอะนะ
ไอ้เกงขาสั้นสีน้ำตาลอ่ะ
เออ
พอเราเห็นเกงขาสั้นสีน้ำตาลพวกอยู่ก็โยนไปทั้งอันเลยโยนทิ้งทะเลไปเลย
ครับ อืม
แล้วเราก็บอกกลับเถอะใจไม่ดีละอะไรอย่างเงี้ยใจมันเริ่มไม่ดีละ
ครับ
สักพักหนึ่งเพื่อนบอกเอ้ยคิดอะไรมากเดี๋ยวรออีกสองคันสิ เหวี่ยงไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
สาวมันขึ้นมาเหอะอะไรเงี้ยก็เลยสาวเก็บเบ็ดขึ้นมา
ครับ
แล้วถามแล้วเธอก็ถามว่าเป็นอะไรบอก มึงไม่แปลกมั้งเหรอ
อ่า
ขวดน้ำอ่ะตอนแรกกูก็ไม่เฉยๆนะแต่ที่ตอนแรกฉันก็เฉยๆนะ
ครับ
สังเกตไหมว่าทำไอ้ขวดน้ำ M150 เนี่ย
อ่า
มันลอยเนี่ยมันลอยได้อะมันจมลงไปแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
มันเป็นขวดแก้วว่าถ้าเกิดมันเป็นกระป๋องอ่ะ มันก็ลอยมันคงไม่แปลกอ่ะ
อ่า
แต่ไอ้เนี่ยมันจมลงไปในน้ำแล้วมันจะลอยขึ้นมาได้ยังไง
ครับ
มันแปลกแล้วสาวขึ้นมาเป็นกางเกงตัวเดิมฉันว่าใจไม่ดีแล้วกลับเถอะว่ะ
อ่า
เพื่อนก็เลยโอเคนะก็หันหัวเรือกลับ
ครับ
เราก็นั่งหันหัวเรือกลับไปเรื่อยสภาพมันก็ตัดเรือมันก็เป็นเรือช้าเนาะมันก็ตัด โอ้ยตายแล้วพี่แจ็ค
ครับ
เกือบช็อกจริงๆพอเราผ่านเหมือนผ่านมันที่เสม็ดอะใครก็จะเห็นว่ามันจะผ่านโขดเขาเรียกว่าโขดกลางเขื่อนจะเป็นเขื่อนอยู่กลางทะเลฮะ
อ่า ครับ ครับครับ
มันเป็นเขื่อนอยู่กลางทะเล
มัน
แล้วต้องผ่านเขื่อนเนี้ย
เหมือนที่กันคลื่น
กันคลื่นเขื่อนใหญ่ๆเลยใครจะไปเสม็ดก็ต้องเห็นเขื่อนเนี้ย
เออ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  ครับครับ
ก็ต้องผ่านก็เรียกว่าเขื่อนกันทะเลกลางทะเลเนี้ย
อืม
แล้วก็เราก็แพมันก็เรียกแพหัวเขื่อนตรงนั้นเขาก็ผ่านเลี้ยวเข้ามา
อืม
ไอ้กางเกงจำไม่ผิดถ้าเกิดมันต้องเป็นกางเกงตัวเดิม
อ่า
มันไปติดอยู่ตรงโขดหินน่ะ
อืม
มันไปลอยติดอยู่โขดหินน่ะ
ครับ
ไปลอยกระแทกน้ำอยู่โขดหิน แล้วก็หันมองไปไกลๆด้วยแสงไฟสีเขียวๆแล้วก็บอก
อืม
ไอ้ต้าเพื่อนชื่อต้าเนาะบอกต้า
ครับ
มึงเห็นกางเกงใช่กางเกงตัวเดิมป่าวะ
อ่า
คุ้นๆป่ะดูช่างมันเถอะ
ครับ
ว่าอย่างเงี้ยขับไปบอกมึงขับมึงเร่งเครื่องเลยบอกมึงเร่งเครื่องเลยตอนนั้นมันก็เริ่มเข้ามาจอดเทียบท่าที่สะพานละ
อืม
สะพานมันก็เริ่มปิดไฟหมดละตอนเนี้ย ก็เหลือไฟสีเขียวในเรือเรานี่แหละแล้วก็จอดแล้วก็จะขึ้นไป
ครับ
โอ้พี่แจ็ค โบวิวเนี่ยเพื่อนขึ้นไปคนที่สองนะโบวิวขึ้นประมาณคนที่สาม โบวิวหันกลับมา
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้ยมึงโยนถุงเท้าทิ้งไปด้วยนะ ตอนที่กำลังจะก้าวขึ้นไปอ่ะ
ครับ
เพื่อนมันก็กำลังโยนถุงเท้าจุ่มลงไปอ่ะ เราก็หันไปดูโอ้โห หัวใจเนี่ยจะวายเลยแหละ
อ่า อ่า
พี่แจ๊คโบวิวเห็นหน้าคนน่ะอยู่ข้างเรือ
เฮ้ย
อยู่ในน้ำอ่ะ
อ่า
หน้าคนน่ะอยู่ประมาณโผล่ขึ้นมาแบบเกาะเรือแบบอยู่ในน้ำแล้วสภาพแบบว่าใส่เสื้
อ่า
อกล้ามอ่ะเสื้อกล้ามประมาณสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ลอยอยู่หน้าเขาอยู่ในน้ำนะแล้วไฟสีเขียวๆมันสาดลงไปในน้ำอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเราก็ร้องเฮ้ยแล้วเราก็เฮ้ยแล้วด้วยความเราก็หันไปขยี้ตามองอีกที
อ่า
มันก็แบบค่อยๆจมน้ำไปแล้วมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาด้วยสภาพเรือมันก็สั่นกับชนกับสะพานอ่ะคลื่นมันก็กระแทกไปกระแทกมาอยู่ก็นั่งพักอยู่บนสะพานเลย
อ่า อ่า เดี๋ยวนะตอนที่เขาโผล่ขึ้นมาเบาหวิวตอนนั้นคือสายตาเขามอง
เขามองแบบ
โอ้ย
มีมันเป็นแบบมันไร้วี่แววแบบมองแบบ
อ่า
มันเห็นแค่ช่วงวินาทีเดียวคือเราไม่ได้จ้องเขามากคือเราเห็นสภาพแค่วันแล้วเราก็ขึ้นมานั่ง
ครับ
ดีดตัวเองจากการจะก้าวเท้าใช่ไหมฮะพี่
ครับ
เราจะหันไปมองแล้วข้างข้างหน้าเขาอ่ะมันมีถุงเท้าที่เพื่อนโยนลงไปอ่ะ
อืม
ซึ่งมันลอยปนๆอยู่ระหว่างถุงเท้ากับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สักพักนึงเราอยู่ก็ขึ้นมานั่ง เพื่อนอีกคนนึงเห็นหนักกว่าอยู่พี่
อืม
เขาเห็นว่าเขาเห็นผู้ชายอ่ะผู้ชายเกาะอยู่ข้างเสาอ่ะ
โอ้ย
เสาสะพานปลา
ครับ
เกาะอยู่ข้างเสาสะพานปลาจนเพื่อนผู้ชายคนนึงต้องกระโดดน้ำแล้ววิ่งว่ายน้ำเข้าฝั่งไปเลยเพราะมันเกาะอยู่ตรงนั้นมันข้ามมาสะพานไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ว่ายขึ้นไปบนฝั่ง แล้วเพื่อนอีกคนนึงพอเราขึ้นไปบนสะพานแล้วก็ผีหลอกผีหลอกผีหลอกใช่ไหม
ครับ
เพื่อนถามว่าเป็นไรผีหลอกผีหลอกสองคนเขาก็เลยก้มลงไปดู
อืม
พอนั้นแหละแต่จังหวะที่เราได้ยินเสียงเพื่อนบอกมันกรี๊ดมันลั่นเลยมันร้องโวยวายกันแล้วมันก็วิ่งเสียงรองเท้ามันวิ่งไอเราก็
ครับ
วิ่งแบบว่าทั้งล้มทั้งยืนคุกคานแบบว่า
อืม ครับ
จากที่เรานั่งอยู่แล้วอ่ะก็ คุกคานวิ่งถึงปลายสะพานถึงตีนสะพานได้ก็มาสักพักหนึ่งก็ไปรวมกันที่รถ
อืมอืม ครับ
ก็ตอนนั้นเป็นรถพ่วงข้าง3 ล้อนะพี่เป็นรถพ่วงข้าง3 ล้อ
ครับ
เราก็เลยว่า พอถึงที่รถได้ไอ้คนที่มันว่ายน้ำขึ้นมาบอกอุ้ย เนี่ยขนลุกหมดเลยขนาดผมมันเปียกๆอ่ะมันเหมือนโผล่มันตั้งจริงๆอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเราบอกทุกคนหลอนกันหมดเลยแล้วก็มานั่งที่3 ล้อแล้วมันใจเย็นๆใจเย็นๆอะไรเงี้ยตอนนั้นมันก็มีบ้านคนอยู่เนาะตรงสะพานนะครับ
อืม ครับ
เราก็ถามกันสักพักนึงบอกเดี๋ยวกลับไปถามที่บ้านเถอะ
ครับ
จังหวะที่เรากำลังสตาร์ทรถอ่ะซึ่งคนก็เกรงกันไปหมดอ่ะ สตาร์ทรถอ่ะแล้วมองแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ย เรือยังไม่ได้ดับเลย
อืม
บอกเรือยังไม่ได้ดับเลย ช่วงจังหวะที่ทุกคนบอกว่าเรือยังไม่ดับแบบ ทุกคนด้วยวิสัยของคนก็ต้องหันไปที่เรือถูกต้องไหมพี่แจ๊ค
อ่าถูก
ก็ต้องหันไปที่เรือ เชื่อไหมว่าเขานั่งอยู่บนขอบเรือผู้คนลุกเขานั่งอยู่บนขอบเรือแล้วก็เอาเท้าห้อยกับน้ำอ่ะ
ฮะ เหมือนเอาเท้าราน้ำเอาไว้อย่างนั้นเหรอ
เหมือนเอาเท้าลาน้ำมานั่งอยู่ท้ายเรือ
เออ เออ
แล้วท้ายเรือเราเห็นเลยอ่ะแล้วใส่กางเกงสีน้ำตาลตัวนั้นแหละแต่เราเห็นไกลๆอ่ะแล้วใส่เสื้อกล้าม
เฮ้ย ครับ อืม
ซึ่งมันไกลมากระหว่างเรือกับสะพานมันก็ไกลอ่ะไกลอยู่อ่ะแต่เราเห็นด้วยความว่าเราหันเฮ้ยเรือยังไม่ได้ดับเครื่องเลยหันไปทีทุกคนก็หันไปมองพร้อมกันอ่ะนั่งอยู่ปลายท้ายเรือตรงขอบเรือเท้าแตะน้ำ
ครับ อ่า ครับ อืมอืม
เท่านั้นแหละทั้งเข็นรถทั้งมอไซค์ไม่ได้สตาร์ทพากันเข็น
ครับ
คนก็สตาร์ทก็ไม่ติดก็วิ่งกันออกไปจากท่าเรือเลย
อ่า
เรือก็สตาร์ทอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับ
จนกระทั่งกลับมาที่บ้านก็เลยมาถาม ว่าใครเห็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยทุกคนก็กลับมาจนกระทั่งเพื่อพ่อเพื่อนเขาก็บอกว่าไปไล่มาไปไล่มา
อ่า
แล้วพ่อเพื่อนบอกพ่อเรือยังไม่ได้ดับเครื่องเลยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เพื่อพ่อเขาก็เอาหายแล้วเดี๋ยวพอดีเรือหายว่าอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า
พ่อเขาก็เลยกลับไปดับเครื่อง
ครับ
ในจังหวะที่เรากำลังนั่งคุยอยู่ที่บ้านนะเนาะ คราวนี้เราบ้านก็อยู่กันแค่ 4-5 คนแล้วก็ทำไงกันล่ะคราวนี้ก็เรียกคนที่อยู่ข้างๆบ้านมาก็มารวมกันก็เลยถามว่า
ครับ
เป็นยังไงเลยอย่างเงี้ย
อ่า
บอกสี่คนนี้โดนอะไรกันมาเนี่ยว่าเงี้ยโอ้ยหนูเห็นน้ำเต็มเลยเขาว่าเงี้ย เนี่ยไปตบปลาตบเหมือนก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
ครับ
บอกอยู่ว่าเห็นคนนั้นหน้าคนมันลอยมาข้างเรือเขาบอกว่าตาฝาดหรือเปล่าว่าเงี้ย
อ่า อ่า
ตาไม่ฝาดหรอกว่าเงี้ยจริงๆเลยจริงๆมันตาประสานกันแค่ตัวสะพานกับน้ำนี่เอง
ครับ อืม
ว่าเงี้ยแล้วใส่เสื้อสีลายบอกใส่เสื้อกล้าม
ครับ
พอเสร็จปุ๊บไอ้เพื่อนที่เป็นลูกเจ้าของเรือเขาบอกว่าเห็นมันเกาะอยู่ที่มันเห็นเกาะอยู่ตรงตอหม้อ
อืม
แล้วเพื่อนอีกสองคนน่ะ ที่กำลัง จะเห็นลงไปอ่ะ
ครับ
เขาบอกเขาว่าเห็นมืออยู่ใต้สะพานน่ะ กำลังยื่นจะมาจับ เรือ
อืมอืม
นึกภาพออกไหม
ครับ
เรือมือสองมือค่อยๆเอื้อมมาจับมือแล้วมือซีดมากแล้วมันเห็นแค่มือ
อ่า ครับ
แล้วมันก็วิ่งกันเลย สุดท้ายแล้วไอ้พอหันไปเห็นเห็นเหมือนกันหมดเลยจริงๆคนนั่งอยู่ตรงท้ายเรือ
อืม
สักพักเดียวนั่งคุยกันยังไม่ถึง15 นาทีพ่อเพื่อนก็มา
ครับ
พ่อเพื่อนก็มา พร้อมหยิบถุงเท้าคู่นั้นมาด้วย
อ่า
เอาใครลืมถุงเท้าไว้ล่ะในที่เรือน่ะว่าอย่างเงี้ย
อ่า
ใครลืมถุงเท้าไว้ที่เรือ
ครับ
ว่าอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งก็โยนถุงเท้ามาแปะอยู่กลางวงลูกเขาว่ากระโดด
อ่า
หมดเลยเพราะว่าไอ้ถุงเท้าเนี่ย เราจำได้
ครับ
ว่าไอ้คนที่มันนั่งอยู่ท้ายเรือมันใส่ถุงเท้าด้วยถุงเท้าคู่นี้แหละ
เออ เออ
บอกพ่อเอามันมาทำไมเอากลับไปเอากลับไปวิ่งกันขึ้นไปบนบ้านกันกลัวกันหมดทุกคนก็ฝันหนีดีฝ่อพ่อก็ติดโยนถุงเท้าทิ้งไว้นอกบ้าน
ครับ ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่า ไอ้ตามมาอย่าเข้ามานะเขาว่าอย่างนี้อย่าเข้ามานะตามภาษาชาวบ้านคนระยองมึงอย่าเข้ามานะว่าอย่างเงี้ยออกไปเลยนะเหมือนไล่นะถ้าเกิดมีคนตามมาอย่างเงี้ย
อ่า ครับ ครับ
เขาขี่มอไซค์เข้ามาในบ้านเลย จนกระทั่งโอ้เหตุการณ์ก็เริ่มมาคุขึ้นมาคุขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านไปเกือบตี
อ่า
5เศษๆได้มั้งฮะ
ครับ
เกือบจะเช้าแล้ว ก็ต่างคนต่างกลับบ้านแยกย้ายกันกลับบ้าน
อืม ครับ
จนสุดท้ายถามพ่อแล้วพ่อไปเอาถุงเท้าจากไหน เขาจะไปปิดไปจับเครื่อง
อ่า
ตอนมาอีกวันหนึ่ง
ครับ
ก็เห็นถุงเท้าอยู่ในห้องคนขับเรือ
อืม
ก็บอกเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเพราะกูถุงเท้าโยนทิ้งไปแล้วอะ
เออมันกลับมาได้ยังไง
มันกลับมาได้ยังไง
หรือตอนนั้นเราลืมเปล่าว่าเอ้ยเราเกือบจะโยนทิ้งแต่ไม่ได้โยนทิ้ง
ก็คิดไว้เหมือนกันแต่นึกไม่ออกว่าทิ้งหรือยังโยนทิ้งหรือยัง
เออเออ ครับ ครับ
จริงๆนั่นแหละ
เออ
ก็เลยมันก็คือเป็นเรื่องที่มันจดจำอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาตามมาเป็นเพราะว่าเฮ้ย เราอะไปเอาถุงเท้าเขาติดกลับมาด้วย เขาก็เลยตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่เหตุการณ์นี้เพื่อนก็เล่าให้ฟังเหมือนกันเขาบอกทีหลังจำไว้เลยนะไปตกหมึกตกปลาอะไรเนี่ยถ้าเจอพวกของพวกเนี้ย
เออ ครับ อ่า
อย่าขึ้นเอาขึ้นเรือ
อ๋อเออเขาถือนะเขาถือบางคนถือถูกต้อง
อย่าขึ้นมาบนเรือ ใช่ เขาบอกว่าห้ามเอาขึ้นมาบนเรือนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราอนุญาตให้ใครขึ้นมาบนเรือ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเรา เขาก็บอกว่าจำไว้เลยถ้าเกิดเราตกได้เนี่ยเราถอดแล้วโยนทิ้งไปเลย
อืม ครับ
เขาเลยอย่างเงี้ยแล้วพออีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็ทำบุญเรือเขาก็เอาผลไม้ไปไหว้
อ่า ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอหน้าตอนนั้นเนี่ยคือไม่รู้ประวัติความเป็นมาหรอกว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงแต่มันจะมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นตามท้องทะเลนะครับมีคนเสียชีวิตด้วยสาเหตุนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่บางทีลอยมาติดเรือประมงอะไรก็
ครับ ใช่
มีการ
ใช่
พบเจอกันบ่อย ถูกไหมแต่ตัวของเบาหวิวเหมือนไปเก็บไปเกี่ยวเอาผมเรียกว่าเป็นชิ้นส่วนของเขาอะแต่ไม่ใช่ชิ้นส่วนที่มันเป็นร่างกายนะ
ครับ
ชิ้นส่วนที่มันติดตัวเขาอย่างเช่นพวกถุงเท้าวงเกงอะไรแบบอย่างเงี้ยอันอื่นนะชิ้นใหญ่ๆโอเคเอาทิ้งแต่ถุงเท้าผมว่าลืม
แต่ผมมานั่งประมวลภาพนะ
เออ เออ
ว่าเขาคงอยากจะขอความช่วยเหลือแหละ
อืม
หนูว่าเหมือนเขาอาจจะแบบว่าอยากจะขึ้นหรือจะไปเกิดจะไปอะไรแต่ว่าด้วยวิสัยการที่จะมาทักทายแบบนี้
ครับ เออ
มันเราก็ไม่รู้เจตนาคือเรากลัวเนี่ย
ครับ
ก็คือมาบอกก็มาเข้าฝันหรือมาอะไรก็น่าจะบอกโดยดีๆ
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะไอการที่เขาจะมาขอความช่วยเหลือลักษณะแบบเนี้ยถามหน่อย
หรือไม่ก็อยากจะ
เราจะช่วยเขาได้มากน้อยขนาดไหนวะ
ถูก
ใช่ป่ะ เราได้ทำได้เต็มที่ก็คือแค่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้
ถูกใช่ นั่นนะ
แต่จะให้เราแบบโอ้โหช่วยหาฉันให้เจอหน่อยเฮ้ย
อืม
เราไม่รู้จะช่วยยังไงไง
หรือไม่ตามหาญาติอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะหาไม่เจออ่ะเพราะเราไม่ได้ไปนั่งมานั่งคุยกับเขาหรอกเราก็กลัว
ครับ ลำบาก ครับ
ใช่
นะฮะอันนี้เป็น ข้อเตือนใจที่ดีว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่ามีใครไป เดี๋ยวนี้มันจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยฮะเวลาไปเที่ยวเกาะนะจะมีการลงเรือเพื่อไปตกหมึก
ครับ ได้ครับ
ถ้าสมมุติว่ามันไปเกี่ยวเอาของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มถ้าสมมุติว่ามันไปติดเบ็ดมาหรือว่าไปติดอะไรมาอย่าเอาขึ้นเรือ
อ่า ใช่อย่าออกขึ้นเรือครับเขาก็
เขาถือกัน
แต่คราวนี้ต้องใส่เรือเขาก็จะบอกอยู่แล้วนะ
อืม อืม
สมัยเนี้ยครับว่าอย่าทิ้งไปเลยครับทิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมนะฮะ
แต่ด้วยครึ่งสมัยก่อนเราเป็นเด็กๆไง
ครับ
เราก็ไม่มีผู้ใหญ่ไปแล้วก็ไปกันตามภาษาวัยรุ่นอ่ะ
อืม ครับ
เออมันก็เลยแบบ ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรกัน
เจออะไรก็เกี่ยวขึ้นมาแล้วก็โยนทิ้งไปด้วยความที่เราไม่ได้คิดมากไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วถูกไหม
เออครับ
นะครับ
เออ
ได้ฮะเบาหวิว ถึงแม้ว่าวันนี้มันจะขาดตอนแต่ก็สนุกตื่นเต้นครบถ้วนได้อรรถรสเหมือนเดิมตามสไตล์ของเบาหวิว
ครับ โอ้ย ครับ เออ
นะฮะ
ก็แสดงยินดี
ทุกทีเนี่ยเบาหวิวโทรมาเล่านะส่วนมากก็จะเป็นฝั่งเบาหวิวที่จะต้องมีเหตุนู่นนี่นั่นแต่ครั้งนี้เนี่ย
เออเออ
มาทางพี่เลยเต็ม
ก็ตกใจเลยนะปกติ
เออ
จะมาเล่าเนี่ยก็ต้องมีเสียงนั่นเสียงแทรกสมัยก่อนก็จะมีเสียงนู่นเสียงนี่แทรกแล้วก็ตกใจกันเป็นแถวๆ
ครับ ครับ
เออนี่ฝั่งพี่แจ็คมีปัญหาซะเอง
หนักด้วยเมื่อกี้
ประตูใหม่ครับประเดิมประเดิม
ประเดิมถูกต้องมันยังไม่เสถียรหรอกฮะก็อาจจะใช้เวลา สักอาทิตย์สองอาทิตย์แหละเพื่อให้มันนิ่ง
ครับ ได้ครับยินดีไว้มีโอกาสไปเยือนเลยครับ
นะ โอเค ได้เลยว่างๆสะดวกมาเจ๊หวีรออยู่
ครับยินดีครับ
<laughs> โอเคเบาหวิวขอบคุณมากๆเลยนะ
ครับผมสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ